สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงถ้าท่านประกาศผลตรวจคุณสมบัติท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับท่านต้องไปยืนยันตัวตนจากการรัฐบาลที่ประกาศตัวแล้วนะครับว่าสามธนาคารใหญ่ๆหนึ่งธนาคารกรุงไทยนะครับเป็น โลโก้ background สีฟ้านะครับท่านสามารถที่จะใช้บริการและก็ยืนยันตัวตนได้นะครับ สามนะครับท่าน สามารถที่จะใช้บริการธนาคารเพื่อการเกษตรและก็สหกรณ์ว่าธกสนั่นเองนะครับ สามสุดท้ายนะครับคือธนาคารออมสินนะครับท่านสามารถที่จะ รับ ยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้นะครับเพียงแค่ท่านพกบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับสมาร์ทการ์ดใหม่ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับท่านสามารถที่จะพา พ่อแม่พี่น้องนะครับของเราได้นะครับไปทำการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ใช้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับคือไม่ใช้ของบัตรเก่าเลยนะครับแค่ใช้บัตรประชาชนบัตรเดียวนะครับสำหรับใครที่ยังติดค้าง ฝากจะฝากคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ กับ ช่องนี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยัง ข้องใจหรือว่าอยากจะสอบถามก็สามารถที่จะ inbox ในนามเพจของเราได้เลยครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ